สวัสดีครับผม ผมมิวเซอร์กับรายการ BSGS เช่นเดิมนะครับผมโอเค เราเลยครับวันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ การเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค ผมจะเข้ากลุ่ม BSGS ก่อนนะครับ พอท่านสมัครเข้ามาปุ๊บ เข้ากลุ่มปุ๊บ ผมก็จะกดรับโดยทันทีโอเคครับ ต่อไปนะครับ จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับผม ก็หัวข้อทางเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปที่ตัวดาวน์โหลดเกม กดดาวน์โหลด แล้วก็ทำชีอีกตัว แล้วกดดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วนะครับผม โอเค run อย่าลืมนะครับ ลงตัว Java ด้วย ลงง่ายๆ ไม่ยาก Java ง่ายๆ โอเค สมมุติเราลงเสร็จแล้ว เปิดโปรแกรมขึ้นมา อ๋อใครทักอะไรมา โอเค เราเปิดมาปุ๊บ ตอนแรกไม่มีอะไรแล้ว มันออฟไลน์ พอเรากด run โปรแกรม มันจะให้เราใส่ชื่อนะครับผม โอเคไหมครับ ใส่ชื่อ พอท่านใส่เสร็จแล้ว โอเค จะเป็นหน้าตาคือ ตรงนี้ ไอ้พวกแถบเนี้ยยังไม่มี ท่านมาตรงนี้ มาจอยด้วยกัน โอเค ก็พิมพ์ BSGS/SV 01 ผมให้เข้า 01 นะครับ พาร์ท121 นะครับ 121 โอเค พอท่านเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามาให้เลย แล้วก็จะเห็น 3 คนนี้ นะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วสำหรับโปรแกรมฮามาชิต่อไปนะครับ ลงตัว Minecraft ทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใครที่ ไปที่เมนูก็ไปที่ Run นะครับ พิมพ์เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์โอเคครับ พอท่านเปิดมาปุ๊บ จะเห็นนะครับ application dat น่าจะใช่นะครับ อ่านไม่ผิดหรอก พอท่านไหนนะครับที่มี Minecraft อยู่แล้ว ขอให้ลบด้วยนะครับ แล้วท่านนำไฟล์ที่จาก Minecraft 1.2.5 dot rar WinRAR นะครับ แล้วก็เปิดมาจะเห็นโฟลเดอร์นะครับ ให้เอาโฟลเดอร์ .minecraft นั้นมาวางที่ app data ของเรานะครับผม โอเค พอท่านรันเสร็จแล้ว ขอให้ไปรันตัว minecraft minecraft sp.exe นะครับ จะเป็นรูปบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค ทำไมยังไม่มาเลย สมมติมาละพิมพ์เข้าไปปุ๊บ พ ตึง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 จะเห็นนะครับ ภาษาไทยชัดเลยนะครับ จะไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็ยังได้นะครับ แต่อาจจะรับไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องแก้ไขที่เซิร์ฟเวอร์ โอเค สมมติเรามาไม่มีอะไรเลย เพิ่ม พิมพ์อะไรได้ชื่อเซิร์ฟเวอร์ จะเป็น BSGS Server ก็ได้ หรือว่า MC Server BSGS หรือ Serve Arm อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ที่อยู่ โอเค ก็เป็น BSGS/SV นะครับ พอท่านได้ปุ๊บ กดตกลง ตัวเซิร์ฟเวอร์จะทำการเปิดให้นะครับผมตอนนี้คือเซิร์ฟยังไม่ได้เปิดนะครับ แต่หลังจากคลิปนี้ก็เปิดแล้ว โอเค เพราะว่าสำหรับการถ่ายทำเนาะโอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ